ชื่อตะเกียงครับ อายุ9 ขวบครับชั้นป.3 ครับ
แม่ป้อมก็ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่บ้านนะ ปัจจุบันก็อายุ 52 แล้วค่ะ
อ๋อตะเกียงทานเจลอะเจลพัดเนี่ยทานมานานขนาดไหนแล้ววะตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่ยังไม่เกิดเลยครับ
ตั้งแต่ยังไม่เกิดเลย
<laughs> จริงๆแล้ว ต้องขอย้อนไปนิดนึงนะว่าแม่ป้อมเนี่ยเป็นคนที่มีลูกยากมีบุตรยากก็มามีคลอดน้องตะเกียงเนี่ยตอนอายุ 43 ค่ะ แม่ป้อมเนี่ยมามีน้องประสบความสำเร็จได้เนี่ยก็จากการที่ทานเจลพลัสนี่แหละก็ประสบความสำเร็จคือเพื่อนแนะนำให้ทานก็ทานทุกตัวเลยเพราะมันทานง่ายอร่อยเนาะ
อ๋อ ครับ
ก็พอทานไปได้1 ปีก็สามารถมีลูกได้ตอนนั้นก็ตอนท้องเนี่ยอายุ
มีน้องตะเกียง
42
ครับ
แล้วตอนคลอดตะเกียงเนี่ยตอนอายุ 43 เพราะฉะนั้นช่วงที่เราตั้งท้องเนี่ย
ท้องอยู่ก็กิน
กินเจลตั้งแต่เริ่มท้องไม่เคยหยุดใช่ตอนนั้นทานโปรเยอะมากทานโปรตีนเยอะมาก
ครับ
คิดว่าน่าเป็นส่วนหนึ่งและนอกจากตัวอูมิตัวมินแล้วก็ตัวเอ็กโซที่เราทานประจำอยู่แล้ว
ครับ
ช่วงนั้นก็จะหนักโปร
ทำให้จากเราภาวะมีบุตรยากกลายเป็นมีบุตรได้
ใช่
แล้วแปลว่าน้องตะเกียงคือได้กินตั้งแต่ในท้อง
<laughs> กินตั้งแต่ในท้องแล้วก็ไม่เคยหยุดกินเลย
ตอนนี้กินเจลสีไหนบ้างครับ
สีเขียว
อูมิ
สี แดง แล้วก็สี
มิน
ม่วงครับ
สีม่วงเอ็กโซแล้วก็มีตัวโปรพาตัวนี้
ใช่
มีหลายคนนะครับที่เป็นคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายตอนเด็กเนี่ยอายุประมาณ9ขวบ10ขวบถึง11 12เนี่ยจะเป็นช่วงของการเจริญเติบโตความสูงนะครับ มีคุณแม่หลายคนเขากังวลว่ากลัวลูกจะไม่สูงนะครับสูงใช่ไหมครับ
ใช่หนึ่ง ในความกลัวของคุณแม่ก็คือแม่ป้อมก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่าเรามีลูกตอนเราอายุ
อืม เยอะ
สูงอายุเนาะแล้วก็เช้าเช้าเนี่ยเรายอมรับอยู่แล้วว่าหนึ่งความที่ เวลาน้อยเด็กก็ไม่ค่อยจะหิวอ่ะ
ครับ
เด็กไม่ค่อยจะหิวแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เขาก็จะกินซ้ำๆแล้วก็กินได้น้อยอย่างเงี้ยเราก็รู้เลยว่าโปรพัทเนี่ยของเจลพัทเนี่ยคือครบ
อืม หาหมู่ห้าหมู่
คุณภาพครบประโยชน์เราก็เลยจัดให้ลูกเลยแล้วก็ด้วยความที่ว่าตะเกียงเขากำลังอยู่ในช่วงวัยเล่นกีฬาใช่และเล่นกีฬาด้วย
กำลังช่วงวัยที่โตๆ ตอนนี้เขาสูงเท่าไหร่ครับแม่ป้อม
138ครับ
138ตอนนี้9ขวบแล้วกินโปรพันนี่เขาสูงเร็วขึ้นไหมฮะ
สูงเร็วขึ้นเพราะว่าทุกครั้งที่เปิดเทอมเนี่ยเขาก็จะมีลงประวัติเนาะว่าของปีที่แล้วเด็กสูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ปีนี้ก็เราก็ไปวัดส่วนสูงเพื่อจะลงสมุดบันทึก
ครับ ครับ
ก็ปรากฏว่าตะเกียงสูงขึ้นตั้ง4 เซน
ครับ
มันขึ้นเร็ว3 เท่าเนอะเพราะปกติเขาจะขึ้นประมาณปีละเซนใช่ซึ่งเราก็ไม่ได้ทำอะไร
3 เท่า ปีละเซน2 เซน ก็แค่กินโปรพัท
นอกจากเพิ่มกินโปรพาร์ทเพราะว่า
แล้วตัว เวลาอยู่ในห้องเนี่ยเขาสูงเกือบสูงสุดในห้องเลยใช่ไหมครับตอนนี้
ลำดับที่เท่าไหร่คะลูก
ลำดับตอนปัจจุบันอันดับที่3ครับ
ที่แม่สังเกตเนี่ย
แน่นอน
ระหว่างก่อนทานการโปรพาสกับมาหลังทานเนี่ยก็คือว่าโปรแกรมเขาในการไปซ้อมที่สนามเนี่ยประมาณ2ชั่วโมง
ครับ อืม ครับ อืม
ปกติเขาวิ่งเนี่ยประมาณชั่วโมงกว่าๆเนี่ยหรือบางทีก็ไม่ถึงอ่ะเขาจะเริ่มมีอาการเหมือนกับก็คือว่ามันเหนื่อยอ่ะแล้วก็ขาไม่ไปแล้ว
อา ครับ
แต่ตอนนี้คือเขากินทุกวันไงเราเริ่มไป4 โมงใช่ไหม
ครับ
4 โมง5 โมง6 โมงก็เลิก
ครับ
ก็ต่อไปกับพวกพี่เขาจนหมด
อืม
จนเลิกจนสนามปิดทุ่มหนึ่งอะค่ะเขาก็ยังเล่นได้
ก็คือ มีแรงอึดกว่านะครับ
ใช่ใช่ใช่ก็คิดว่ามันมีส่วนมากๆอยู่เพราะว่าเราไม่ได้เราก็ทำชีวิตปกติที่เราเสริมเข้ามาก็คือมีโปรตีน
เราอยากสูงเท่าไรอะ
อยากสูง195
แต่195นะงั้นเดี๋ยวตั้งใจกินนี้ต่อนะครับ
โปรพัทรสชาติอร่อย ทานง่าย
ทำไมเวย์โปรตีนไอโซเลต ช่วยให้เด็กสูงขึ้น เวย์โปรตีนนั้นดีต่อคนทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก วัยกลางคนรวมไปถึงผู้สูงอายุ ถือว่ามันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราทุกคนเลยก็ว่าได้ ยิ่งไปกว่านั้นเวย์โปรตีนยังมีแคลเซียมสูง ซึ่งสามารถช่วยเสริมสร้างทั้งกล้ามเนื้อและกระดูกของเราให้มีความแข็งแรงอยู่เสมอ เพราะหากได้รับปริมาณแคลเซียมและแร่ธาตุไม่เพียงพอ จะทำให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้อย่างไม่เต็มที่ การได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอนั้นสำคัญมากสำหรับการเติบโตไม่ว่าจะตั้งแต่เด็กแรกเกิด ไปจนถึงคนที่มีอายุได้ระดับหนึ่งช่วง 20 ต้นๆ รวมไปถึงตลอดช่วงชีวิตที่ร่างกายยังเติบโตและสูงขึ้นได้ ผมขอยกตัวอย่างลูกๆของผมกันแล้วกันนะครับ ลูกสาวผมคนที่ 10 ขวบ กลับมีความสูงเท่ากับคนที่อายุ 22 เลยล่ะครับ หมายความว่าตอน 10 ขวบเขาใกล้จะหยุดสูงขึ้นแล้วครับ และผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่เรียนจบมัธยมปลายมาด้วยกันตอนนั้นอายุประมาณ 18 ตอนแรกสูงพอๆกันเลยล่ะครับ แต่พอผ่านไป 3-4 ปีเขาสูงขึ้น 3-4 นิ้วเลยล่ะครับ หมายความว่าอัตราการเติบโตของเขาอยู่ในช่วงพอดี นี่เป็นตัวอย่างที่ดีในการอธิบายเรื่องขอบเขตการเติบโตของเราที่แตกต่างกัน หากเราไม่ได้รับสารอาหารที่เหมาะสมภายในเวลาที่สมควร ก็จะทำให้พลาดโอกาสในการเติบโตอย่างเต็มที่ กรณีเดียวกันกับหลานสาวผมที่หากไม่ได้รับแคลเซียมและโปรตีนในช่วงเวลาที่เหมาะสม ร่างกายเขาก็จะไม่สามารถเติบโตได้อย่างเต็มที่นั่นเองล่ะครับ ถ้าหากลูกหลานเราทานทั้งเวย์โปรตีนและแคลเซียมสูง จะทำให้ได้รับสารอาหารตามที่ร่างกายต้องการในเวลาที่เหมาะสม ถึง PROPLUS จะให้ปริมาณแคลเซียมที่สูง แต่ก็ไม่สูงเกินระดับความเหมาะสมครับ เพราะร่างกายของเราดูดซึมแคลเซียมได้ปริมาณหนึ่งเท่านั้น ถ้ามากเกินไปจะไม่สามารถดูดซึมได้ เราจึงต้องค่อยๆทานเข้าไปอย่างต่อเนื่องแทน เพราะหากมากเกินไปร่างกายจะขับออกมาเสียเปล่า PROPLUS จึงมีแคลเซียมพอเหมาะที่ร่างกายต้องการ เพื่อเสริมสร้างกระดูก และส่วนอื่นๆของร่างกาย ให้ดูดซึมได้อย่างมีประโยชน์สูงสุดตามที่ร่างกายต้องการ แคลเซียมมีประโยชน์กับร่างกายมหาศาลเลยครับ โดยเฉพาะกับเด็กๆ เพราะระดับฮอร์โมนและช่วงการเจริญเติบโตของเขาในตอนนี้ทำให้แคลเซียมที่เข้าสู่ร่างกายเด็กๆนั้น มีประโยชน์กับพวกเขามากที่สุดครับ ไม่ว่ากับเด็กๆ หรือกับตัวคุณเอง PROPLUS เป็นตัวเลือกที่ดีเยี่ยมที่ควรทานทุกวัน เพราะคุณประโยชน์ที่หลากหลายนั่นเองครับ